มามามาถ่ายรูป
เออ
รวมกันเร็วๆได้หรือเปล่าเนี่ย
สองดอกแล้วมือนี่นะ
มันมีถาดกวนเราอ่ะ
ผมถ่ายด้วยคุณ
เออได้ได้ได้เฮ้ย
เฮ้ยเหมือนอะไรวะ
ไปเกี่ยวเข้ามาดิครับ
คุณผมถ่ายด้วย
โอเคพอถ่ายแค่รูปเดียวก็พอ
โอ้
มึงถ่ายรูปใครทำไมมึงอันเอาช่องว่างไว้
เออ
จังหวะอะไรก็ให้ถ่ายด้วยหน่อยนานๆทีได้มาเนี่ย
ใครมึงพูดกับใครอีไป
ไทย
ไอ้ยุงยุงยุง
เอ้ย
ยุงเยอะมากเลย
เอ้ยเดี๋ยว
ผมมีความสุขมากเลยที่ผมได้มาเที่ยวกับคุณ
นอก นอกจากชื่อว่าคุณชื่อเทวดาแล้วคุณชื่อมีชื่ออะไรอีกไหมแต่เรียกถูก
เออฟัง
ผม
เฮ้ย
ชื่อว่าเทวดาหลาม
ผมผมจะจีบพี่ปาย
เทวดาหลาม
ครับ
อ่า
ช่วยด้วย
อ่าโอเค
ได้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 จีบใช่ไหม
ได้ได้ไหม ใช่ผมอยากจีบพี่ปาย
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเออ
ได้แล้ว
เทวดาหลามอย่าไปแกล้งน้อง
เอ้า
อะไร
ไม่ได้ทำก็ได้ก็
อะไร
ตีผมเหรอ
ผมรู้สึกว่า
บ่เลี้ยวอยู่น้ำกันอยู่
ผมไม่ถูกชะตากับไอ้หมอนี่เลยมันตามจีบคุณเหรอ
พี่กูว่าเวลามึงใกล้พี่ปายมึงจะโดนจีบเลยเห็นไหม
มันเป็นน้องชายของผมเอง
โอ้
เขาไม่ได้พูดใครด้านนั้นจีบเลย
อ่ะ
เออ
โอ้
อะไรโอม
พี่ปาย
เอา
เอ้
อ่า
เอาแ
า
จะไปทำน้องอย่างนี้ทำไม
ล้ว มึงคว้างมาทำไมชั้นบนน่ะไอ้พวกหัวต้นน้ำตกอ่ะอย่าคว้างลงมา
พี่แจ็คไปจัดการไปสิข้างบนน่ะผมว่าอยู่ตรงนี้มันรำคาญสามตัวนี้เนี่ยเดี๋ยว
อ่า เอา
สำคัญ
เราขึ้นไปเล่นข้างบน
เอาเอาอยู่สองคนเลยเอาอยู่สองคนอ่ะ
อ่า
เออขึ้นขึ้นไปข้างบน
เดี๋ยว ไปดู
เออไปไปดู
น้ำตกอยู่ข้างบนก็ได้
เอ้า
อะไร
เฮ้ยกูเห็นอะไรแวบๆว่ะแถวนี้ว่ะ
เป็นไรโอม
ใครตีหัวผมอ่ะ
เทวดาหลามอย่าไปแกล้งน้อง
อันนี้ก็ว่าผู้เดียวเนี่ย
ฮะ พูดคุยกับใคร
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลอยลอยแล้วลอยแล้ว
เอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
ไม่รู้
อุ้ยโอ้โอ้เจ็บ
เฮ้ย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 
โอ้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 เจ็บ
เฮ้ยอะไรลอยมาวะ
จะไปยกมาทำไม